ครับเสริมใจวัยเกษียณกับป๋าดำครับผม ในช่วงที่ ประเทศไทยหยุดโอเปกนะครับ เราก็มาเที่ยวกันที่เพชรบุรีครับ บ้านชาดีคาเฟ่ แวะทานกาแฟครับตอนบ่าย ครับ ร้านออกแนวร้านเก่าๆนะครับ ดำรงรักษาเอกลักษณ์ของความ เก่านะครับเอาไว้นะครับ มีชุดรับแขก เป็นเครื่องไม้แบบเก่าๆนะครับผม โต๊ะนั้นเป็นจักรนะครับ เป็นฝาถังบ้างนะครับเป็นมุม ที่นั่งสูงๆ เข้ามาด้านในนะครับ ต้นไม้สวยงามสะอาดสะอ้าน นี่วันนี้เรามากับกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้ครับ ตัวกลมตัวกลมนะครับ
งูเขียว
นี่ครับมานั่งในบรรยากาศต้นไม้รอบๆเย็นสบายครับกับร่มไม้
อันดาเย็นสบายไหมครับ
สั่งกาแฟสั่งชาและ
ร้อนนะ
อาหารมารับประทานกัน มาร้านบ้านชาดี
ครบแล้ว
สิ่งแรกที่มาก็คือน้ำชาครับหอมหวนมาเลย
อันนี้สี่
พอได้ชากันคนละถ้วยก็ไปหามุมถ่ายรูปแล้วครับ นี่แล้วใส่เสื้อเขียวกลืนเข้าไปกับต้นไม้ข้างหลังเลยครับ ส่วนคนนี้ก็เหมือนกันครับใส่เสื้อเขียวมานะครับ กลืนไปกับต้นไม้ข้างหลังเหมือนกัน อย่างแรกมาแล้วครับโรตีนม
ไหนยิ้มหวานใช่ไหม
กับ โรตี อันนี้โรตีอะไร
ไมโล
ไมโลนะครับผม ทานโรตีนะครับคู่กับชานะครับ รสชาติอร่อยเลยครับเอาแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นชาไทยค่ะหวานน้อยนะคะ
ชาไทยหวานน้อยเอาต่อไป
เป็นต้นตำรับของทางร้านเลย ซึ่งแบบว่าเป็นเมนูไฮไลท์ของเขานะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นโกโก้ปั่น
โกโก้ปั่นนะครับผม
โกโก้ปั่นหวานน้อยเช่นกัน นะคะแล้วก็อันนี้ของน้องนะคะเหมาะกับเด็กๆบลูฮาวายค่ะ
บลูฮาวายนะครับผม
บลูฮาวายค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเด็กทานได้
ครับผมโอ้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้โรตีไข่แล้วก็กล้วยนะครับผม ครับวันสบายๆกับการหยุดประชุมโอเปกของประเทศไทยครับผม เราก็มา พักผ่อน
เอเปกค่ะ
ครับเป็นวันสบายๆกับการ หยุด ประชุมเอเปกของประเทศไทยนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ เราก็ได้พาครอบครัวกันมาพักผ่อน วันนี้เพชรบุรีครับผม
ค่ะ
ถ่ายแล้วนี่คือ
ถ่ายคนด้วยนะคะรบกวนค่ะรบกวนนิดนึงนะคะแต่งตัวสวยค่ะ
<laughs>
อ่ะอันนี้บอกพ่อเลยอะไรอะไรมั่ง
อ้าว มีอะไรมั่งอ้าว
อันนี้นมสดนมสด
นมสด
อันนี้ชาเขียว
ชาเขียว
อันนี้โกโก้
อันนี้โกโก้
อันนี้นมเย็น
อันนี้นมเย็นโอเคถูกต้องเอาแจกไป
แล้วนมร้อนโดนแดดใช่ไหม
อ้าวอร่อยไหมโอ้โหครับเด็กชอบนะครับ อ้าว
ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ชอบนู่นทางด้านหลังนู่น
อร่อยมาก
อร่อยมากฟินฟินอีกแล้วนะครับผม ก็คงจะปล่อยเวลาให้เป็นที่ อร่อยอร่อยนะครับกับ ชาที่บ้านชาดีครับผม แล้วพบกันใหม่ กับ เสริมใจวัยเกษียณในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
หวานค่ะ
โรตีรวม
เดอะแก๊ง
เดอะแก๊ง
ใช่ค่ะ
เป็นโรตีที่ใส่หน้าหลายๆอย่างนะครับผม
ทำไปเรื่อย หมักไก่ค่ะเป็นทั้งคาวหวานรวมกัน ของขึ้นชื่อเป็นของทางภาคใต้นะคะ หาทานยากมากเลยตอนนี้ต้องสั่งค่ะ
นี่มะตะบะครับผม
ค่ะ